ขอโทษนะเพื่อนๆ คือไอ้ร้าน Celebrity คือ I'm give up. I'm waiting for a while, it's like 20 minutes, but it's not moving at all. ไม่ได้ รอมา 20 นาทีแม่ง ไม่ 20เดี๋ยวเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ คือแบบว่าไม่มีขยับเลย รู้สึกว่าต้อง give up แล้วก็ I might to go back in the junction. ก็เดี๋ยวไปรอเข้าไปที่ junction ดีกว่า วันนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ขอเอาให้สุดวันนี้แล้วกัน วันนี้กินเบียร์ไปทั้งหมด 3 ขวดแล้ว ไม่เข้าหู ไม่ได้เคยกินเบียร์นานขนาดนี้ประมาณ 4 ปีแล้ว ในรอบ 4 ปีเลยที่บอกว่ากินเบียร์ประมาณ 3 ขวด โคโรนากินแบบว่า continue เลยอะเดี๋ยวจะกลับไปแล้ว กูเมา กูยอมรับกูเมา ฮัลโหลเพื่อนๆสำหรับ vlog วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ เพราะว่า มันตอนนี้คือแบบว่าตอนที่เข้าไป The Function ใช่ป่ะ คือผู้ชายเยอะมาก เหมือนแบบว่าผู้ชายเขามาจิกผู้หญิงในผับเกย์ก็รู้สึกกูงงกูงงไปหมดเลยว่า สรุปนี่บาร์เกย์หรือบาร์ผู้ชายเพราะผู้ชายเยอะมาก และผู้หญิงก็คือแบบว่าได้เกย์ก็คือแบบว่าสาวสะพรั่งแบบว่าสะพรั่งมากก็เลยรู้สึก ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 2:46แป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว สามารถเดินไปจากทางเสียจะอ้วก เพราะว่ากินไปประมาณ7ขวด เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบว่ากินเบียร์เยอะขนาดนี้ ก็เดี๋ยวก็จะลองแบบว่า กลับบ้านแล้ว เพราะว่ามันดึกแล้วประมาณจะตี 3นะที่นี่ร้านปิดประมาณตี 3นะทุกคนก็คือดีงามพระราม 8แต่คือแบบว่า เพลงคือห่วยห่วยมาก เที่ยวเพราะให้รู้ว่า feel เป็นยังไง แต่คงจะไม่ได้เที่ยวแล้วล่ะ เสียงอาจจะไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เอา AirPods มา บรรยากาศของบอกก่อน กูเมา เมามาก อ้วกไป อยากจะบอกว่าอ้วกไปรอบหนึ่งเพราะว่า มันต้องส่างไม่นั้นเดี๋ยวจะนอนไม่หลับ ที่เปิดกล้องเพราะว่าจะได้รู้ว่ามีคนเดินตามหลังหรือเปล่า <laughs> ก็เลยรู้สึกอยากหาเพื่อนคุยไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยว โชคดีที่บาร์ที่มาเที่ยวเนี่ย มันใกล้กับห้องมาก เดินมาประมาณ10 นาทีถึงก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องขึ้น Uber แล้วก็ตอนนี้ฝนกำลังโปรยปรายแบบว่า นิดหน่อย not too bad ก็ เดี๋ยวกำลังจะ เดินไปเรื่อยๆ พยายามมองด้านหลังไงเพราะว่า มีคนเดินตามกูหรือเปล่าเนี่ยจะมาปล้นกูหรือเปล่าเนี่ย แต่คือวันนี้ก็คือ ไม่ได้กระเป๋าตังค์มาเอาแค่Real ID ของที่แคลิฟอร์เนีย แล้วก็กระเป๋าเอาเงินสดมาแค่นั้นเอง กระเป๋าตังค์ไม่กล้าเอามา เพราะว่าไม่อยากเสี่ยง เดินเป็นเพื่อนกันก่อนนะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าเออไอ้ร้านที่บอกว่าร้าน The Function เนี่ย คือ ถามว่า feel มันประมาณไหน feel มันประมาณ ที่ไหนวะ แถวลำสาลี่อ่ะ แล้วคนก็อย่างที่บอกว่า เป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่ที่จะมาผู้ชายมาเยอะมาก เพราะว่าต้องการมาจิกชะนีที่นี่ ไม่มีใครมองไม่มีใครมาชนแก้วไม่มีอะไรเลยแต่ก็อยู่ตั้งแต่ เที่ยงคืนครึ่งยันตี 2ครึ่งพอรู้สึกว่า กูน่าจะพอแล้วล่ะสำหรับวันนี้เพราะว่า กูเมา กูเมาจริง ๆ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวใกล้จะถึงห้องแล้ว ขอเก็บโทรศัพท์ก่อนเพราะว่าฝนเริ่มตกแล้ว อันนี้คือทางเดินกลับบ้าน คือแบบว่า ไม่มีใครเลยจริง ๆ อยู่ตัวคนเดียว แม่ง จะแอ๊วผู้ชายก็ ไม่มีใครน่าแอ๊วเลย เพราะว่าไม่มีใครหน้าตาดีเท่าไหร่ เพราะไอ้คนที่หน้าตาดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายแท้ กูจะโดนปล้นไหมเนี่ย ได้ยินเสียงโทรศัพท์ คนเปิดวิทยุเบาๆ อันนี้คือจะเป็นเซฟเวย์ที่ ส่วนใหญ่มาซื้อของที่นี่ ใกล้ถึงแล้ว เพราะว่าหลังเซฟเวย์ก็จะเป็น คอนโดละ กล้อง checking นิดนึงนะ เพราะว่า คนถือเมาด้วยแล้วก็ มันสั่นด้วย ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเพราะว่า เที่ยวคนเดียวแล้วก็ มาเดินชายหาด เหี้ยมากรู้สึกว่า กูกังวลมากเพราะว่ามีคนอยู่ที่ชายหาดประมาณ2-3คน แล้วรู้สึกว่า กูกลัวการโดนปล้นที่สุด ตอนนี้ก็ อยู่ใกล้ๆชายหาด แต่ก็คือยังไม่กล้าเดินเข้าไปเพราะว่ากลัวโดนปล้นจริงๆ แต่จริงๆก็คือ ไม่สามารถปล้นอะไรได้เพราะว่า กูไม่มีเหี้ยเลย ก็มีแค่เกิดปล้นได้ก็คือมีโทรศัพท์อย่างเดียว แล้วก็ ตอนนี้ฝนก็พรำๆแล้ว แต่รู้สึก อยากสูดอากาศเฉยๆ เดี๋ยวสักพักจะเดินกลับบ้านละ อันนี้คือบรรยากาศของชายหาด ใกล้กับคอนโด ไม่มีคนเลยนะ อย่าคิดลึกนะว่าจะมีอยากจะมาหาอะไรซ้ำแต่คือไม่มีอะไรจริงๆ เพราะว่ามีแค่ มี homeless อยู่2คน แต่คือไม่คิดจะไปเสี่ยง ก็เดี๋ยวน่าจะเดินขึ้นละ ขอมาสูดอากาศแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลเพื่อนก็ ไปเดินชายหาดมานิดหน่อย ก็ วันนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ถึงห้องโดยสวัสดิภาพ ไม่มีผิด จารีตประเพณีใดๆ ของตัว สงวน ท่าทีอย่างดีเยี่ยมกำลังจะ เข้าคอนโดแล้ว คือเมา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 มาก ก็ ยังไงก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง OatReal ThisIsMe ด้วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อันนี้เป็นการเที่ยว บาร์ เกย์ครั้งแรกในแวนคูเวอร์หลังจากที่ไม่ได้เที่ยวบาร์เกย์มาประมาณ 4 ปี และกินไปเยอะมาก 6 หรือ 7 ขวดนี่แหละ จะไม่ได้ ยังไงอย่าลืมนะ Good night.